วันนี้พามาชมระบบรองรับหัวเก๋งรถบรรทุก อีซูซุ นะครับ ระบบแรกเป็นระบบลอยตัวนะครับ ระบบนี้จะใช้อยู่ใน รถบรรทุกรุ่นที่มีการยกหัวเก๋งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ อย่างเช่นคันนี้ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ ยกให้ชมกันครับ จะมีจุด รองรับ หัวเก๋ง สี่ จุดนะครับ เป็นโชคอัพและสปริง แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดู ระบบรองรับ หัวเก๋งอีกแบบหนึ่งของรถบรรทุก อีซูซุ กันครับ คือระบบรองรับหัวเก๋งแบบกึ่งลอยตัว จะอยู่ในรถบรรทุก อีซูซุ ที่ต้องยกหัวเก๋งด้วยมือ ไม่มีระบบมอเตอร์ไฟฟ้า เดี๋ยวยกให้ชมนะครับ จุดรองรับหัวเก๋งแบบกึ่งลอยตัวจะมีลักษณะแบบนี้ครับ เป็นลูกยางซิลิโคน